แล้วก็วันนี้ก็มาปุ๊บประจำเดือนมาแต่เช้านะคะ แล้วก็ มีความหิวความอยากกิน กินเท่าไหร่ ก็ไม่ได้รู้สึกอิ่ม แล้วก็อิ่มไม่นานแป๊บเดียวรู้ตัวเองนะคะว่ามันเป็นอาการของการขาดโปรตีนแล้วก็วิตามินตัวที่จำเป็น แน่เลยโดยเฉพาะโปรตีนนะคะ ก็ แต่ว่ามันไม่มีโปรตีนเสริมใดๆตอนนี้ไม่ พักทานโปรตีนเสริมมานานละแล้วก็เลยเราก็ไม่ได้นึกเนอะเราก็ไม่ได้แบบ เป็นคนที่ไม่ชอบกินไข่ต้มอ่ะเคยลดน้ำหนักแล้วก็พกไข่ต้มมาหลายรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนร่างกายมันเบื่อมัน ร่างกายจิตใจจิตเป็นนายเนาะมันเบื่อมันก็เลยแบบ ไม่ค่อยอยากจะกินเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ในมันก็เลยแบบ ไข่ต้มไข่ขาวหรออะไรเงี้ย <laughs> ไม่ค่อยอยากกินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ มันก็เลยอยู่ในสภาพที่แบบโหยเวลาที่มันขาดโปรตีนเนี่ย แต่เขาจะสั่งสมองให้อยากกินของหวานนะก็เลยต้องมาจบที่สตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นนมสดนะคะแล้วก็ลองชิมวุ้นมะพร้าวไป แค่ชิ้นเดียวนะคะ ที่เหลือก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ไม่ได้กินหมดแล้วก็ขนมชั้นก็ไปถ่ายรูปด้วยเฉยๆไม่ได้กินเข้าไปนะคะแต่ขนมชั้นเขาอร่อยค่ะของ ที่ร้านกาแฟซัมเมอร์เอสเปรสโซ่นะคะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องรีวิว เฉยๆนะคะก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งนะคะเราก็สนับสนุนนะคะที่ มีใครที่จะ มีงานมีอาชีพแล้วก็ทำแบบสุจริตเนาะเพราะว่าถ้าใครได้มารู้จักกันก็จะรู้ว่าเป็นคนที่แบบเป็นคน support คนอื่น เราช่วยในวิธีที่เราช่วยได้แต่อาจจะไม่ได้ดั่งใจเพราะว่าอาจจะไม่ได้ช่วยเขา ในแบบที่เขาต้องการหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็บางอย่างมันก็จะต้องมีการสื่อสารพูดคุยหรือว่าอะไรกันแล้วก็มันต้องหาจุดที่กลมกล่อม สำหรับทุกคนอะไรเงี้ยเพราะว่าธรรมชาติของคนเราเนี่ยอยู่ด้วยกัน อะไรใดๆก็ตามนะคะไม่ว่าจะอยู่ใน โดยเฉพาะสถานะในครอบครัวเดียวกันเนี่ยนะคะในบ้านเดียวกันเนี่ยมันก็จะต้อง มีข้อตกลงมีระบบระเบียบอะไรหลายๆอย่างอยู่เหมือนกันนะคะที่ มันจะต้องเป็นกติกาของทางบ้านแล้วก็แต่ละคนมันก็จะมี ลิมิตมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่แตกต่างกันนะแอมว่ามันก็จะต้องมาปรับจูนกัน นะคะเนี่ยเพื่อหาจุดที่มันโอเคที่สุด นะคะมันจะทำให้ทุกคนพอใจ เป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ แล้วส่วนตัวแอมเองก็เป็น คนโสด <laughs> อยู่ ไม่ได้มีสามีไม่ได้มีลูกก็จะดูแบบแลดู ชิลๆนะคะแต่จริงๆก็ พยายามเรียนรู้ พยายาม เรียนรู้ในสิ่งที่แอมอยากรู้นะคะ แล้วก็ทำ ในสิ่งที่แอม ต้องการที่จะทำ มันจะมีทั้งงานที่ชอบและไม่ชอบ ด้วย สิ่งที่ไม่ชอบก็ทำ เราจะเลือกทำแต่สิ่งที่ชอบ มันไม่ได้หรอกค่ะ เหมือนกับการไปปฏิบัติธรรมมันก็จะมีบางอย่างบางเวที่เราก็ไม่ อยากนั่งให้มันเกิดความเจ็บปวดอะไรนานๆปะ เราก็ไม่ได้อยากสวดมนต์แล้วก็นั่งแล้วก็เมื่อยเจ็บนานๆ แล้วนั่งปฏิบัติเจ็บนานๆ ต้องทนหิวอะไรแบบนี้ปะ แต่ว่าเราก็ไปเพื่อฝึกตน ทุกอย่างมันก็เพื่อการฝึกตนเหมือนกันหากับการใช้ชีวิตภายนอกหรือแบบเนี้ย นี่ก็ยัง on track นะ ก็พยายามสวดมนต์ อยู่นะคะ แล้วก็เราก็มี ชีวิตของเรา เราก็หาทาง ดำเนิน การในชีวิตของเราในแบบที่แบบ ตอนนี้เราสามารถทำอะไรได้ก่อน เราก็ทำเลย แล้วเราจุดตรงไหนที่ตัวเราติดเรายังไปไม่ได้ก็ค่อย ไปเรื่อง จัดลำดับ ความสำคัญแล้วก็โอเคมันโฟกัส อะไรได้มากแค่ไหน ยังไง แล้วก็ แอมก็พยายามทำอะไรที่ลงทุนน้อยที่สุด แล้วก็ ไม่วู่วาม ต้องขอบคุณนะ เพราะว่าถ้าตอนที่ แอมมีตังค์เยอะๆเนี่ย มัน เวลาเรามีตังค์เยอะๆอะแล้วเราได้เงินมา ค่อนข้างง่ายเนี่ย มันทำให้เราขาดสติได้ง่าย เราก็จะใช้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะหมดไปกับการ และแอมก็เป็นคนที่เต็มที่กับการลงทุนกับตัวเอง ลงทุนกับความรู้ ลงทุนกับการกิน <laughs> นะคะ การกิน การ เดินทาง ไปเที่ยวแล้วก็ไปดู แอมไปทุกๆที่ แอมจะไปดูที่ดินด้วยค่ะ เป็นคนชอบดูที่ดิน ชอบอสังหาทั้งหมด ชอบ feel ที่ดิน แต่ว่า มาจับ feel ของคอนโด บ้านหลังๆเนี่ย เพราะว่า เราก็อยากจะ upskill เราเพิ่มนะคะ แล้วเราก็มีแอมเคยไปเรียนฟรี 2 วันกับ Winner Estate มาแล้วนะคะ ก็ไปเรียนก็ดี เขาก็เป็นสถาบันการสอนที่ดีนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างจะแบบ go inter ด้วยซ้ำไป แต่ว่าพอเสร็จแล้วเขาก็จะขายคอร์สต่อ แล้วแต่เลย 60,000 แสน <laughs> แล้วก็ take course คือเราก็แบบว่าเต็มที่กับการเรียนรู้นะ ใน feel ของพอเรารู้สึกว่าเรามีปัญหาของด้านของ ความสุข ความสำเร็จโลกภายในเราก็ลงเรียนพวกPeak Performance Coach จิตวิทยาสื่อประสาท NLP นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของสะกดจิตบำบัดใดๆเราก็ take คอร์สเพิ่ม แล้วก็ เราอยากทำออนไลน์ แล้วก็ take คอร์สเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์นะคะเรารู้ว่ามันเป็นเทรนด์ที่จะมา ก็มานั่งพูดได้อย่างทุกวันเนี้ยนะคะ มันยังไม่ได้ the best มันไม่ได้ดีที่สุดหรอก แต่ว่าก็ทำได้ในจุดที่ ยืนอยู่ณตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ยังมีอีก หลายๆอย่างที่ทำมันเป็นเป้าหมาย ระยะยาว ระยะสั้นหรืออะไรใดๆ แต่ตัวว่าก็ไม่ได้ประมาทนะในชีวิต เพราะว่าเราไม่รู้หรอกเราตื่นมาแล้วเราจะมี ลมหายใจอยู่อีกนานเท่าไหร่นะคะ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ ทำอะไรแล้ว ก็จริงๆก็ไม่ได้นึกถึงตัวเองนะ เป็นแบบ ไม่อยู่อย่างอยากแล้วก็กล้าคิดกล้าพูดกล้าทำเนี่ย แล้วก็ มัน ก็มีความนึกถึงคนอื่นอยู่ แต่เขาจะเห็นหรือเปล่าในอีกมุมหนึ่งของเรา เราบางทีเราก็ไม่ได้พูดสื่อสารไปทั้งหมด แต่ว่าก็พยายามฝึกนะ ที่จะ สื่อสารให้ดีขึ้น คิดให้ดีขึ้น พูดให้ดีขึ้น ทำให้ดีขึ้นเหมือนกัน อยากเป็นคนที่ดีขึ้น ไปกว่าเดิม นะคะ ในทุกๆวันเช่นกันนะคะ แล้วก็มันก็มีสิ่งท้าทายเยอะมากใน ช่วงระหว่าง ปีที่ผ่านมานะคะ ก็ โอ้โห <laughs> ว้าว นะคะ ก็สุดนะคะ แต่ก็ มันก็ผ่านไปแล้ว นี่ก็จะเป็น on stage ต่อไปอีกบทต่อไปของชีวิตนะคะ ซึ่งตอนนี้นะ โอ้ ต้อง ดูนะ ตอนนี้คือ มี ทุนต้องระวังทุนจีนสีเทานะคะ แล้วก็ต่างด้าวล้นทะลักเข้ามาเนี่ย แล้วก็ เศรษฐกิจ มันเป็นอย่างเงี้ยอยู่นะคะ ทุนจีนสีเทาต้องการจะกลืนกินประเทศเราด้วยนะคะ แล้วเรา ก็จะมาดูกันว่า จะรับมือ กับเขายังไง เพราะเขากลืนได้ข่าวมานะคะ ว่าเขากลืนลาว ไปได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะกลืนกินเขมรกับพม่าล้อมรอบเรานะคะ แล้ว เขาก็ต้องการกลืนกินเราด้วยนะคะ เพราะเขาสามารถสั่งซื้อของได้ถูกกว่า เพราะพอเขาสั่งซื้อออนไลน์ข้ามประเทศมาเขาไม่ต้องเสียภาษี แต่คนไทยทุกคนต้องเสียภาษี ดังนั้นของมันก็จะแพงไปกว่าเขานะคะ เราก็ต้องดูว่าเขาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มันมีกฎหมายที่แก้ไปสามารถซื้อ คอนโดหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบบริษัทเป็นเจ้าของถือครองได้ 99 ปีอะไรทำนองนี้ ถ้าใครมีเงินหนาๆมันก็จะได้เปรียบในตรงนี้นะคะ ก็ต้องมาดูกันว่ารัฐบาลใหม่เขาจะมีนโยบายอย่างไร แล้วก็เราคนไทย เราจะปรับตัวยังไง มันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะ มันก็จะต้องรอดปะ <laughs> มีลมหายใจรอดไว้ก่อน คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็ เป็นกำลังใจตัวเอง แล้วก็เป็นกำลังใจกับทุกๆคนค่ะ